สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง พบพ้อกับกชวันฟาร์มเหมือนเดิมนะครับผม โอ้ย เว้าผิดเว้าถูกครับ บ่ได้หลับบ่ได้นอน ขายหมูเพิ่งเสร็จ มื้อนี้นะครับ ก่อนขายหมูนะครับ ตอนเช้า เฮาก็สิพากันมาอาบน้ำล้างคอกให้หมูก่อนนะครับ จัดการความสะอาดให้เสร็จเรียบร้อยก่อนนะครับผม ก่อนสิขายหมู ลูกน้องผมนะครับ ก็พม่ากับคนไทยนะครับ ตอนนี้ผมบ่อยู่นะครับ ผมก็เป็นสัตวบาลเทิงฟาร์มนะครับ เป็นเจ้าของฟาร์มนี่แหละ แต่ว่าเคยเฮ็ดงานอยู่ฟาร์มหมูขุนนะครับ มา 5-6 ปีแล้วนะครับ นั่นเสื้อเหลืองๆที่ย่างมาน่ะผมครับ คันผมบ่มาอยู่นำนี่ก็บ่ฟ้าวเฮ็ดฟ้าวแล้ว คาแต่สอกันนะครับ คนไทยสอคนพม่านะครับ <laughs> เพิ่นก็เฮ็ดงานนำกันมา 2 ปีแล้ว แต่ว่าเพิ่นก็เป็นคนขำๆฮาๆนะครับผม มักเว้าหยอก ผู้หนึ่งก็บ่มักเว้าบ่มักปากนะครับ แต่ว่าก็หัวหยอกกัน จักเว้ากันรู้เรื่องบ่รู้เรื่องครับ หัวอักๆๆๆขึ้นอยู่สองสามคนนะครับ นี่พอผมมานี่ก็จ้ำเอาจ้ำเอาครับ <laughs> ผมบอกแล้วผมก็อยากหัว ก็เอ็นดูนะครับ ก็ดูเอ็นดูนะครับ ถ้าก่อนจับบ่ล้างคอกออกนะครับ ล้างยาก ตอนที่จับหมูออกล้างยากแห้งนะครับ ทำความสะอาดยาก แล้วก็หมูมื่น โตหมูสกปรกครับ เฮาก็เลยจำเป็นต้องอาบน้ำล้างคอกให้ก่อนครับ เพื่อเฮาสิแบบบ่ได้ขัดหลายนะครับ สมัยก่อนที่รุ่นสองรุ่นที่ผมล้างมานี่คือ โอ้ย ขี้ติดเต็มฝาผนังเต็มพื้นนะครับ ล้างยากแฮงเสียเวลา ได้จ้างคนสี่ห้าคนมาเหมาซอยกันนะครับ แต่ว่ารุ่นนี้เอาใหม่ทำใหม่นะครับผม คือต้องอาบน้ำล้างให้สะอาดก่อนนะครับ ล้างก็ใช้เวลาบ่โดนครับ เพราะว่าก็หมูมันก็หุถูเอาครับ ใช้มันให้เป็นประโยชน์นะครับ กินก็กิน เฮาเลี้ยง เฮากวาดขี้ให้แล้ว บัดทีนี้ก็ให้มันทำความสะอาดนำฮาวเหล็กนำหมู่นี้ครับ มันเอาปากมันหูดออกเบิดเลยนะครับ ตอนที่เฮาล้าง ครับ หมูรุ่นที่ 3 ของเฮาก็จะอายุเฉลี่ยอยู่ 123 24 25 มื้อนะครับ ประมาณนี้ครับ ช่วงนี้หมูเบทาโกรขาดตลาดนะครับผม เลยต้องจับเร็วแหน่ครับ จับเร็วเราก็ลงเร็วนะครับผม ผลปรากฏว่าน้ำหนักเฉลี่ยออกมาแล้วนะครับผม เขาเจ้าประเมินไว้ 98 กิโล แต่ว่าเฮาได้ 101 กิโลนะครับผม FCR เกินคาดเลยนะครับ ครับผม จับหมูนะครับ ของผมใช้คนงานอยู่ห้าคนนะครับ ของไทยฟาร์มเองนะครับ ส่วนหมอจับช่วงนี้คือใช้อยู่สองคนครับ คนนับของผมก็สิให้แม่นะครับ มานับให้ จั่งใดก็มาเบิ่งนะครับว่าหมูที่เฮาจับออกเร็วนะครับ น้ำหนักมันก็น้อยกว่าครับ แต่ก่อนนี่ผมเคยได้ รุ่นแรกผมได้น้ำหนัก 130 กิโล รุ่นที่ 2 ผมได้น้ำหนัก 115 กิโลนะครับ รุ่นแรกผมได้เงินอยู่ 1.2 ล้านนะครับ แต่ว่าก็ตายประมาณ 30-40 โตนะครับ ส่วนรุ่นสองผมได้เงินอยู่ 1.4 ล้าน 1.5 ล้านนะครับ หมูผมตายอยู่แค่20 กว่าโตนะครับ มันก็ต่างกัน แต่ว่ารุ่นที่สามนี่ โอ้ หมูผมนี่ตายหลายนะครับผม เจออากาศหนาวใช้ระยะเวลาโดนนะครับ เทิงหนาวโดนนะครับ เทิงร้อน ร้อนแบบอุณหภูมิ 37 เราก็กดได้แค่ 31 32 ครับ สำหรับไอ้นี่ก็เราก็เก่งอยู่นะครับ ที่กดอุณหภูมิได้ส่ำนี้นะครับ ส่วนเล้านี้ครับเป็นเล้าสองครับ ขายก่อนเล้าหนึ่งนะครับ ซึ่งที่ขายก่อนเล้าหนึ่งนะครับ ก็มีอยู่กรณีหนึ่งนะครับ คือกินอาหารเยอะกว่านะครับ แต่ว่าตายหลายกว่านะครับผม ตายหลายกว่า บัดนี้พื้นที่ในการหายใจ พื้นที่ในการโฟลว์อากาศของเขาครับ ก็สิเพิ่มพื้นที่ขึ้นนะครับผม แล้วก็การเจริญเติบโตเขาก็สิใหญ่ขึ้นนะครับ ก็เลย FCR มันสะสมสะสมมา มันก็เลยต้องได้จับก่อนนะครับ แต่ว่าน้ำหนักหมูก็โอเคอยู่นะครับ จับสี่คันนะครับ สามคันได้ 110 กิโลนะครับ อีกคันหนึ่ง 95 กิโลครับ มีหมู 70 กิโลขึ้นไปด้วย 40 ตัวนะครับ ถ้าบ่เอาขึ้นไปก็สิบ่มีหมูขายนะครับ เพราะว่าจับก่อนเวลาตั้ง 2 อาทิตย์ 3 อาทิตย์เนาะ คันเว้าก็คือก็ยังบ่ถึงเกณฑ์การจับของเขานะครับ ถ้าถึงเกณฑ์การจับก็คือจะเป็น 145 วันนะครับผม แต่ก่อนผมเคยได้หมูน้ำหนักต่ำสุด 113 กิโลนะครับ ผมก็สิได้เงินอยู่ประมาณล้านนิดๆ ประมาณนี้นะครับผม ตามที่เคยได้ ส่วนรุ่นนี้เราก็มารอลุ้นเอานะครับผม ว่าสิได้น้อยหรือว่าได้หลายหรือสิได้ส่ำเก่านะครับ ใจผมก็อยากได้ส่ำเก่านะครับ อย่างน้อยๆ ก็อย่าหลุดล้านนะครับ เพราะว่าก็ทุ่มเท ทุ่มเทคักครับ บ่แม่นหยังเดะครับ เพราะว่าผมอยากใช้หนี้ให้มันตรงตามเป้านะ คันใช้หนี้ตรงตามเป้าแล้วเราก็สบายใจนะ ก็สิได้ฟ้าวใช้หนี้ใช้สินให้มันแล้วนะครับ จั่งใดผมก็สิมาอัปเดตคลิปอีกเทื่อหนึ่งนะครับ ว่าปิดเล้าผมสิได้เงินส่ำใดนะครับ สิได้ส่ำเก่าบ่นะครับ รอลุ้นกันคลิปหน้านะครับผม สวัสดีครับ